สวัสดีครับ สวัสดีครับน้าแป๊ะนะฮะน้าแป๊ะอีซูซุนะครับวันนี้น้าแป๊ะพามาอยู่ที่ฟาร์ม MU-X ของน้าแป๊ะนะครับ กำลังมาส่งวันนี้ได้ส่งมอบจะส่งมอบความสุขให้กับคุณเล็กนะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับ คุณเล็กจากตรีเพชรนะฮะ <laughs> เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ก็ ถือนี่หน่อย ก็ ดีถ่ายทอดอยู่ตอนนี้ถ่ายทอดอยู่
อ๋อ
แชร์ไปนั่นทำ
พี่บอลทำเพลง เอาถ่ายทอดเหรอ
แชร์ไป ถ่ายทอดเลย ถือซอสถือนี่ไปดิ แชร์ไปไม่ได้แชร์ไปได้ไหม
ไม่เป็น
ฮะ
ผมไม่ได้เป็นแอดมิน
ไม่ได้เป็นอะไร
ไม่ได้เป็นแอดมิน บอลกันเนี่ย
เออ เดี๋ยวบอกบอลให้หน่อย ไม่ได้ ครับ
พูดสั้นๆเนาะ
ได้ได้
ผมต้องพูดกันไม่เยอะมาก
เลย
ถามอะไรบ้างนะแป๊ะถามอะไรบ้าง
ถามว่า คุณเล็กออกรุ่นไหนฮะจากไหน ครอบครัวที่126ครับ
126อ่ะ
ครับ
ต้องถือไมค์ไว้ถือเสียบ
เสียบไว้ก็ได้ครับ คุณเจนรงค์มากดไลค์แล้ว
มาเหรอ
ได้ไหม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
น้าแป๊ะอีซูซุนะฮะวันนี้พามาที่ฟาร์ม MU-X ของน้าแป๊ะนะครับวันนี้มาส่งมอบความสุขให้กับคุณเล็กนะฮะครอบครัวที่126
ครับผม
คุณเล็ก รุ่นอะไรฮะออกไปรถเป็นรุ่นอะไรนะครับ
วันนี้ก็รถที่ผมออกก็เป็น All New Mu X นะครับก็เป็น 1.9 Ultimate นะครับ
ครับ
ก็เป็นรถที่มองมานานแล้วครับแล้วก็คิดว่าน่าจะลงตัวการใช้งานก็เลยเลือกรุ่นนี้ครับ
ครับ เป็นรถครอบครัวนะฮะ
ใช่ใช่ ยังไม่มีครอบครัวนะครับแต่ มองอนาคตไว้ครับนะแปะครับ
อนาคตนะฮะ ครับ จากแนะนำได้ใช่ไหมฮะ
ได้
คุณเล็กจากตรีเพชรนะฮะ
ครับครับ
จากตรีเพชรอีซูซุ
ก็ ตัดสินใจเลือกเพราะว่า ไม่ผิดหวังดีกว่า
ไม่ผิดหวังนะฮะ
เพราะว่าเราก็ทำเรื่องพวกนี้มาเยอะครับเรื่องรถแล้วก็มองว่า น่าจะทั้งไลฟ์สไตล์เองแล้วก็ อรรถประโยชน์ในรถ
ครับคันที่ออกเป็น 1,900 Ultimate เป็นตัวท็อปของ 1,900 เลย
ครับครับ
อันนี้มีเพิ่มให้นะฮะของป๋าชูอะไรไฟฟ้า
อ๋อครับ ก็ ลองใช้ดูครับเห็นว่าดีก็น่าจะทำให้ตอบโจทย์การใช้งานในเมืองแล้วก็ การออกตัวได้ดี ก็คิดว่าน่าจะ ตอบโจทย์เดี๋ยวลองใช้ดูก่อน
ลองใช้ดูก่อนนะฮะ
ครับ
อันนี้นะไปแชร์ไปที่ MU-X Family Club ด้วยครับ
ครับ
ฝากอะไรได้นะครับ
ก็ยังไงสนใจนะครับอย่าเพิ่งลังเลนะครับลองมา test drive ดูแล้วก็ตัดสินใจเลือก Mu X เป็นรถที่ใช้งานของพวกท่าน ผมกล้าพูดได้ว่าไม่น่าจะผิดหวังในอนาคตข้างหน้านะครับถ้าเลือกรถ All New Mu X นะครับเป็นรถของท่านเป็นรถคู่ชีวิตได้เลยโอเคครับ
ครับในราคานี้แต่ออปชั่นเต็มเลยนะครับ
ใช่ออปชั่นครบทั้งเรื่องความปลอดภัยเอง
เอาไปใช้งานได้จริงเลย
ผมว่ามันดีหลายๆอย่างโดยเฉพาะยิ่งดีไซน์แล้วก็
ทั้งหมด ดีไซน์
ที่ดีที่สุดก็คือ ADAS
ได้
ระบบความปลอดภัยมันออกมาเพื่อการใช้งานโดยเฉพาะทั้งในเมืองนอกเมือง
ครับแต่แปลว่าคุ้มค่ากับราคา
นะครับก็ ใช่ ลองมาดูครับแคมเปญมีมากมายครับ
นี่ทำไม ไงขอบคุณคุณเล็กด้วยครับครับเดี๋ยวไปแนะนำการใช้รถอีกที
ได้ครับ ได้เลยครับขอบคุณครับ
ครับครับเดี๋ยวมาทางนี้แพทนี่โชว์หน่อย ยินดีต้อนรับคุณเล็ก
บอกหมุนหนีค่ะพี่แป๊ะ
<laughs> ฝั่งโน้นฝั่งโน้นเดี๋ยวโพสต์รถหน่อยครับ อันนี้คุณเล็กสั่ง มาสโต้นะฮะที่ติดให้
ครับ
สเกิร์ตหน้าหลังแล้วก็คาดเอว สีนี้ก็ฮิตนะครับสีเงินไอเนี่ย
สีนี้ชอบสีเทาไอซ์เบิร์กชอบอยู่แล้ว
ถ้าแบบลูกค้าจะเรียกกันสีเทา
ครับ
นี่ฮะมีตัวเซ็นเซอร์หมด
ใช่
4จุดนะฮะ ADAS
ด้านหน้าก็มีเซ็นเซอร์หน้าสี่หลังสี่ช่วยจอดรถได้สะดวกขึ้นครับ
เซ็นเซอร์ หน้าสี่หลังสี่ ครับกระจกมองข้างอีก2
ที่ชอบนี่แหละเพราะว่า เราเป็นคนขับรถไปไหนมาไหนอยากให้มันสะดวกอะ
ครับ
ถ้ามีอะไรเตือนนู่นนี่นั่นมันก็ดีเตือนทั้งการจอด
เวลาเข้ามาข้างๆเตือนเลยนะครับ
ใช่แล้วก็ด้านข้างก็จะมีพวกกระจกมองข้างเตือนพวก blind spot rear cross traffic ก็ขับรถปลอดภัยครับมอไซค์มาด้านข้างปลอดภัยมีเสียงเตือน
อืม
มีสัญญาณเตือนครับแล้วก็ถอยหลังก็มีเสียงเตือน
อืม
ก็ช่วยได้เยอะครับ แล้วก็เบรกให้เองเมื่ออันตรายก็เนี่ย เรารักชีวิตเราเนาะไงก็ ADAS เนี่ยครับช่วยเตือนเราในการเบรกช่วยเบรกให้ ขับ Cruise Control ก็มี Adaptive คือปรับความเร็วให้เราได้ด้วย
ใช่
ขับรถสะดวก
ครับขับตามได้เลย
แต่มันเป็นระบบช่วยยังไงก็ตามก็ดีกว่าไม่มี
<laughs> แต่เราก็ต้องควบคุมด้วย
ใช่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 
<laughs> เราโค้ชไปรอบกันเลย อันนี้เข้าสู่ฟาร์ม MU-X นะแป๊ะนะครับ ไม่ช่วยกันทำงานเลยเนี่ย
ลูกโป่งมุ้งมิ้งมากเลยนะแป๊ะ
<laughs>
ให้น้องๆผู้หญิงไปเลือกมาค่ะ
เอาเหรอฮะ
มุ้งมิ้งตอนแรกจะเอาเป็นชมพูแล้วค่ะเกรงใจผู้หญิง
<laughs>
ชมพูด้วยงานแต่งครับ <laughs> อันนี้เคลือบเซรามิกเรียบร้อยนะครับ
ครับ
กล้องนี้ก็ติดคนร้านนี้ที่ติดให้กับ BM นะครับ
อืม
Performance นะครับ
ครับ
<laughs>
สเกิร์ตหลัง
อันนี้สเกิร์ตหลังนะฮะของมาสโต้ครับ อันนี้ก็คาดเอว มันจะโฉบเฉี่ยวมันจะเท่หน่อยสปอร์ตหน่อย ครับ ครบครับครบ
สเกิร์ตของเราก็มีหลายยี่ห้อใช่ไหมคะ
แล้วมี Ultimate ด้วยนะครับของ Ultimate แล้วก็มาสโต้นะฮะแต่ Ultimate นี่ก็จะมีชุดใหญ่ X1 และ X2 ชุดหนึ่ง24 ชิ้น 27 ชิ้นนะครับ ยังไง inbox โทรหาน้าแป๊ะได้ตลอดนะครับวันนี้มาส่งมอบความสุขให้คุณเล็กนะฮะจากตรีเพชรอีซูซุเซลนะครับ คุณเล็กเขาอยู่ดูแลอยู่ฝ่ายการตลาดนะครับ ครอบครัวที่126นะครับวันนี้ดีใจนะฮะมีความสุขนะครับยังไง ใคร เพื่อนสมาชิกท่านใดสนใจนะฮะ inbox หรือโทรหาน้าแป๊ะได้นะฮะ 0995159263 หรือ inbox เข้ามาได้เลยนะครับน้าแป๊ะจะ ให้คำปรึกษาได้ทุกเรื่องนะครับเรื่องไฟแนนซ์เรื่อง รถ เรื่องแคมเปญต่างๆนะครับมีสิ่งที่ดีๆมอบให้เสมอนะครับ วันนี้ก็ อากาศดีนะฮะ <laughs> แต่แดดร้อนเหมือนกันยังไงเดี๋ยวนะแป๊ะฝากไว้คลิปหน้านะฮะ ดูที่ว่าครอบครัวที่127นะฮะจะเป็นท่านสมาชิกท่านไหนนะครับ เมื่อคืนไม่ทราบดูบอลกันหรือเปล่าครับอังกฤษชนะนะฮะ 4-0 <laughs> เชียร์อังกฤษนะ <laughs> ยังไงคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับฝากคลิปหน้าฝากไลฟ์หน้านะครับฝากไลฟ์หน้านะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขแล้วก็ดูแลตัวเองด้วยนะฮะใส่แมสนะครับแล้วก็ฉีดวัคซีนนะฮะแล้วก็ใส่แมสแล้วก็ล้างมือตลอด ด้วยความห่วงใยจากน้าแป๊ะอีซูซุนะครับถ้าใครสนใจเรื่องท่านใดสนใจเรื่องรถก็ inbox เข้ามาได้นะฮะน้าแป๊ะจัดให้ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย